พี่คะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ฮะอุ้ย
วิชาเสียนเทียนรักษาหัวใจและปอดไว้ได้เลือดก็หยุดไหลแล้วเช่นกัน
เฮ้ยกล้าทำเสียอูบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเขาถึงได้รู้สึกถึงแรงกดดันมากเป็นพิเศษมาจากตัวเขา ทักษะวิญญาณที่สามพายุแมคคา
ฮะกล้าทำร้ายเสียอูงั้นเหรอ
ทักษะที่สามพายุเมฆา
จูชิงพยัคฆ์ขาวโลกัน
ทักษะรวมวิญญาณยุทธ
แย่แล้วทักษะรวมวิญญาณยุทธ
เจ้าจะรู้อะไร วิญญาณยุทธเนี่ยการเจอวิญญาณยุทธที่ช่วยเหลือกันได้หายากมากเลยนะ แต่เมื่อเจอแล้ว หากร่วมมือกัน ศักยภาพวิญญาณยุทธตัวเองจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ นี่คือการรวมวิญญาณยุทธที่คนพูดถึง
อย่าให้พวกมันรวมกันได้เด็ดขาด ทักษะที่สามอัศนีพิโรธ
ทักษะที่สามเสือดาวแยกเงา
ลูกพี่ตาย
น้องเจ็ด
โอ้โห